อันนี้มาเล่าถึงวิธีการแจกพระเสร็จเรียบร้อยแล้วเ็จะเล่าถึงตำรามันจะเป็นตอนหลังๆก็ช่างแต,แต่ว่ามันเรื่องมันสืบกันนี่ก่อนที่ท่านจะตายหนึ่งปีปรากฏว่าท่านอาจารย์แจงซึ่เป็นอาจารย์ของท่านลงมาจากเมืองสวรรค์ขั้นโลกมาบอกท่านบอกว่าท่านต้องการตำราเล่มสําคัญคือตำราของพระอาจารย์แจงที่มอบหลวงพ่อปานมันมีสามเล่ม เป็นตำราสมุดคอยต้องต้องการตำราเล่มสำคัญเล่มน,นั้นเอาไป,ไปเพื่อทบทวนความรู้ทั้งหมแล้วท่านก็จะสง่งให้หลวงพ่อปานท่านก็มอบใไปไปพอมอบให้ไปแล้วปรากฏว่าพอไปถึงบ้านภายในระยะปีนั้นอาจาราย์แจงก็ตายแล้วหลวงพ่อปานก็ก็ตายเหมือนกันเรียกว่าตายปีเดียวกันต่างคนต่างไม่รู้ ที่รู้ว่าอาจารย์แจงตายก็เพราะว่าให้คนไปบอกว่าเวลานี้หลวงพ่อปานตายแล้วให้ท่านลงมาหรือว่าท่านจะทําทยังไงก็ทําในฐานะที่ท่านเป็นครูบาอาจารย์แต่ทั้โนนทัญญาของท่านอาจารย์ก็บอกว่าท่านอาจารย์ก็ตายแล้วเหมือนกันอายุท่านไหลเรียกกันแต่ก่อนเมื่อลุงพ่อปันตายแล้วพวกเราทาศพหลวงพ่อแล้วก็คิดถึงตําราเล่มที่สามขึ้นมา อาตำราเล่มนั้นฉันเองฉันก็เคยอ่านว่ามีมีธงมหาวิชัยอสงครามคือทงออกรบถึ่ตำราของอาจารย์อื่นๆฉันไปดูแล้วไม่มีถึงจะมีก็ไม่เหมือนไม่ละเอียดจะออมเหมือนเพราะทงมหาวิชัยอสงครามนั้นเขากล่าวว่าเฉพาะดำทงถ้าทำแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าใครถือดำทงนั้นไปไปนอนในป่ารับรองว่าจะไม่อดเท้า ทางท่านที่ไม่มีบ้านมีช่องเลยก็จะไม่อดข้าวแต่ว่าบุคคลนั้นอดข้าวแล้วก็เจ้าขอตำราบอกให้แข่งั้ะตำราบอกว่าโดาเป็นพระร่วงชื่อพระร่วงวันนี้แข่งก็นึกถึงตำราขึ้นมาบอกเองเราอยากจะได้ตำราของหลวงพ่อคืนทางทั้งที่เป็นตำราของพระอาจารย์แต่พ้าอาจารย์ก็มอบให้หลวงพ่อปานแล้วแล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านจะคืนให้นี่แล้วก็ต้องไปเอากัน พระนิสุก็ยกขบบนขึ้นไปสามองค์ไปหาไปบ้านท่านอาจารย์ที่เมืองสวรรคโลกไปขอตำราคืน่นพญญายของท่านหยิบหนังสือมาดูบอกก,ก่อนที่อาจารย์จะตายอาจารย์เขียนหนังสือนี้ไว้ในหนังสือบอกว่าใครก็ตามถ้าจะมารับตำราเล่มนี้ให้นำดาบคู่กับตำราในสองเล่มออกไปรำที่กลางแจ้งถ้ามีฟ้าผ่าลงมาเมื่อไรก็ให มอบตำราให้แก่บุคคลนั้นไอ้ตอนนี้มันชักยุ่งก็ถามพันยาของท่านอาจารย์บอกว่าเมื่อท่านอาจารย์ตายแล้วมีคนใหญ่ได้ตำรานไหมบอกโอ้มีมาเยอะมันตอนต้นๆมีมาทุกวันวันละหลายเจ้าอนดาบนี้ให้รับไม่นี่ฟ้าผ่าสกุลฟ้าไม่ผ่าออกมาใกล้ๆฉันกันเลยไม่ให้เพราะอาจารย์สั่งมาอย่างนั้นพวกเราก็นึกรู้เลยทีเดียวว่านี่อาจารย์ต้องรู้ว่าหลวงพ่อปานจะตาย ถ้าตำราเล่มนี้ต้องไม่เหมาะสมกับบุคคลทั่วไปต้องเหมาะสมกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนี่ต้องสามคนก็พากันมองหน้าสามคนก็ไม่ใช่ใครฉันคนหนึ่งฤษีพอดีไว้กับฤษีพนมปพรตัวแกงแก้วรูแกงแก้วพระแกงของพระปานท่านคือพระขั้นแก่นไม่มีกระพี้แล้วก็มองหน้ากันถามว่าใครจะเป็นคนรำดับสองคนเขาบอกแก พอหลวงพ่อปานบอกเวลาในก่อนที่ท่านจะตายท่านบอกว่าให้แกรับภาระทุกอย่างรับงานก่อสร้างรับงานพนุรบรมรงศาษาทุกอย่างรับงานก่อสร้างรับงานพนุรบรมรงพระศาสนางานทุกอย่างที่ท่านทําแกเป็นคนรับภาระวะานมาเลยสั่งฉันนี่เพราะฉันนี่มาบวชถึงสิบปีศาแล้วท่านให้เข้าป่าไม่แกต้องควรเป็นผู้เป็นคนคลองตำราเล่มนี้ เมื่อฉันหลีกเลี่ยงไม่ได้ฉันก็เอาแก็เอา,เอาร้องลำมัมื่อเธเกิดมาก็ไม่เคยลำเลยลำดาบลัมเดิอบเ,เคยเล่นกองยาวเขาก็เหมือนกันก็ไม่เคยลำไม่รูกก้เขาลำกันยังไงก่อนที่จะเข้าไปหยิบดาบก็ขอทูบขอเทียนทำบิดีบวงสงฆ์ตามแบบที่หลวงพ่อปันสอนไว้โบสงวงก็ตามที่ฉันสวดในตอนต้นขึ้นปุริมาดิสังราชาทการัตโธอะไรนี่ เวลาเชิญเท้ามาราชทังสีมาเป็นพยานว่าตำราเล่มนี้ถ้าเป็นของคู่ควรกับข้าพเจ้าก็ขอให้ฟาผ่าลงมาใกล้ๆให้ข้าพเจ้าได้ตำราสูงความปรารถนาถ้าขอตำราเล่มนี้เป็นของไม่คู่ควรกับบรมีข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้ารำไปสักสิบนาทีฟ้าจงอย่ามีเสียงฟ้าผ่าแล้วข้าพเจ้าก็จะเลิกเมื่อดิฐานเสร็จ เขาบอกให้เขาตั้งนาฬิกาบอกฉันจะรำสิบนาทีถ้าไม่ได้ถ้าฟ้าไม่มีเสียงฟ้าผ่าออกมาฉันก็ถือว่าตำราเล่มนี้ไม่เหมาะสมกับฉันฉันก็จะเลิกจะไม่ต้องการต่อไปเขาก็ตั้งนาฬิกาคุมนาฬิกากันไว้พอหยิบมีดดับสองเล่มน,นั้นออกมากลางนกทันกางแจ้งไม่ทันจะรำเลยเสียงฟ้าผ่าเปล่ยนลงมาใกล้ฝนตลบ แก้วหูอือไปตามๆกันไม่ท่านลำพัญญาของท่านอาจารย์ยกมือขึ้นมาอบอกท่านเจา้าค่ะท่านมีบุญแน่ตำรานี้คู่ควรกับท่านน,นี่ท่านแม่ทันลำคนอื่นเขามาลำก็เหือแดเหือแตนยังไม่มีเสียงผ้าผ่านี่ตำรานี้ต้องเป็นของคู่ควรแก่ท่าน,นเป็นอันวัยแขนงก็ได้รับตำรามาวันนี้ไม่ได้รับตำรามาแล้วตอนนั้นฉันก็กลับไปอยู่กรุงเทพจะพักหนึ่ง ไปเรียนหนังสือภาษาบาลีแล้วต่อมาเมื่อเป็นษาที่ห้าที่หกก็ยั่งที่หกกลับขึ้นมาเพราะว่าตอนนั้นวัดทุกสมวัดหงายเหงามากคนเกือบไม่เขาวัดไรายได้เพราวัดตกต่ำปีและมีไรายได้ไม่ถึงสองร้อยบาทนี่เฉพาะงานปีท้ายก็มาแก้สถาน,นการณ์แสงก็มานอน กุฏิหลวงพ่อปานบางเอื้นอย่างยิ่งกุฏิหลวงพ่อปานเนี่ยเมื่อตั้งแต่ท่านตายไปแล้วไม่มีใครเขายอมนอนเขากลัวกันแปล่เมื่อฉันมาแล้วฉันถือว่าเป็นกุฏิที่ฉันเคยอยู่ฉันก็เข้าไปอยู่เมื่อเข้าไปอยู่แล้วมีวันหนึ่งฉันนอนอยู่บนเตียงกลางคืนตามธรรมดาฉันไม่อยากจุดไฟฉันอยากนอนมึดๆฉันมีวิทยุเครื่องหนึ่งฉันก็เปิดวิทยุไว้แต่ว่าหอฉันนั่นไม่ได้ฟังฉันนอนภาวนา แต่ขณะใดท ane, vida, yle, Jungle, ี่หูฉันได้ยินเสียงวิทยุฉันถือว่าสมาธิฉันดีไม่พอฉันต้องทำจนกรทั่งฉันไม่ได้ยินเสียงวิทยุความจริงฉันไม่ได้ติดวิทยุแต่ว่าฉันสู้กับวิทยุด้สู้กับเสียงด้วยสมาธิประมาณเวลาประมาณตึกสองทุ่มเ็ษเฉันกำลังนอนฟังอานอนภาวนาข้างๆวิทยุประตูหน้าต่างฉันปิดหมดกุฏิมีรถ้วกงล้อมรอบคนเข้าไม่ได้ มาปิดแล้วฉันเห็นคนเดินมากลนแต่งนุ่งตัวนุว่งขาวห่มขาวเดินมาถึงนั่งบนเตียงที่ฉันนอนนั่งข้างๆฉันฉันก็ถาไม่ถามว่าใครท่านก็บอกว่าฉันเป็นปรมชั้นที่แปดฉันเนี่ยเป็นเจ,เจ้าของตำราท่านปานแม้ตกใจกะว่าถามมาทำไม โอจะมาบอกให้เธอเนี่ยท่องคาถาในตำราทั้งมังสินี่มีตำราอยู่ทำไมเคยท่องอะไรเลยฉันก็เลยบอกว่าฉั้เกียรติเนี่ยไอ้คนเนี่ยฉันไม่อยากสงเคราะห์หลวงพ่อปานะทําให้มันดีแสนจะดีแต่ไ้คนมันก็ยังอักตันอยู่ไม่รู้คุณท่านท่านตายไปแล้วบางคนก็มาดินทาท่านในต่างว่าท่านบกพร่องอย่างนั้นบ้างทําไมดีอย่างนี้บ้างทั้งท่านที่ท่านมีความเมตตาปราณีขนาดนั้น คนก็ยังไม่รู้คุณท่านไอ้ฉันมันดีไม่เท่าหลวงพ่อเลยจะไม่เอาไม่ทําให้มันเหนื่อยเลยชาวบ้านประเภทนี้ไม่สงเคราะห์มันฉันเอาตัวฉันนวดก็แล้วกันไอ้เรื่องกระถาของกระพันชาตรีอะไรต่ออะไรฉันไม่เอาไม่สงเคราะห์ใครไม่อยากที่จอคุณใครท่านก็นั่งเฉยเฉยแล้วก็บอกว่าเอาเถอะคุณถ้าคุณจะไม่ทําอะไรคุณก็เสกคง เสกยันพันยันนี้เอกยันเาเรียกว่ายันใหญ่ทั้งมีทางป้องกันขับสิ่งที่เป็นสเสน่ห์อย่างไรออกไปด้วยแล้วก็ดึงดูดความดีสิ่งที่เป็นมงคลก็มาหากัะบุคคลพู้ได้ค่ายยันนั้น้ดยแล้วก็บอกว่ายันใหญ่อย่างนี้ไม่เอาท่องไม่ไหวเขาจะไปท่องได้เยอะแยะเขียน้ต้องเต็มหน้ากระดาษมันบอกไม่ต้องท่องกระถาสี่ตัวข้างล่างนี้ กระถาสี่ตัวนี่เป็นกระถาปลูกยันอันนั้นเป็นตัวยันเธอไม่ต้องทอง่องเขียนไปให้ใครเขาพิมพ์ม,มันก็ได้ก็บอกว่ากระถาสี่ตัวนี้ปลูกไปใคร <c oughs> ฉันก็บอกว่าไม่เอาที่เกลียดจะไม่ทำาั้นสี่ตัวก็ไม่ต้อง่านก็นั่งนิ่งเฉยไปเดี๋ยวสักสิบนาทีต้องกา็บ,บอกว่าไอ้ลูกฉันเนี่ยนะมันหมดแค่แกเนะี่ยเผาพันของฉัน ตำรานี้ถ้าคนจะแก่ไปแล้วคนอื่นเอาไปทำได้ผลไม่ถึงห้าสิบเปอร์ซ็นเพราะฉันไม่ช่วยเนี่ยเผ่าพันธุ์ของฉันแม่งคนสุดท้ายแก่แก่มาท่านฟานแล้วก็แก่นี่แก่คุณจะทำเป็นคนสุดท้ายบอกไม่เอาไม่ทำแน่บอกไม่สงเคราะห์คนประเภทนี้แต่ก็บอกว่าไอ้แกนี่มันดื้อม,มันหลาร้อยหลายพันชาติแล้วเนี่ยลูกฉันมีแก่คนเดียว เดือที่สุดพวกขังที่สุดมีคนเดียวแต่เธอะมันจะเสียเผ่าเสียพันเสียพืชเสียพันหรือเปล่าใครเข้ามาหาอะไรมันจะไม่ได้มันจะเสียวงตระกูลเดิม,มเอาอย่างนี้ก็แล้วกันถ้าแกจะถ้าใครเข้ามาหาแกนะถ้าเขาจะให้แกทําอะไรเดี๋ยวก็แกปูผ้าขาวเขาเอาทูบเทียนจุดแล้วฉันจะมาช่วยทำเออฉันจะทำทุกอย่างเอาละแกมันดื้อม,มานานแล้วฉันก็ยอมแพ้แก ให้สุดท่านก็กลับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาจนกระทั่งวันนี้ฉันจะทําอะไรฉันก็ต้องอาราธนาให้ท่านมาช่วยครูนั้นท่านบอกว่าท่านอยู่ฉันเป็นรมชั้นที่ไปนี่ก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งก็ตำรา